สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Grandma Various คลิปนี้คุณยายจะมาขยายพันธุ์ไม้ใบที่มีความสวยแปลกตา แล้วก็กำลังเป็นที่นิยมสำหรับผู้ที่ชื่นชมไม้ด่างนะคะ มอนสเตอร่าไจแอ้นท์ด่างค่ะ เป็นพืชที่มีถิ่นกำเนิดในทวีปอเมริกา พบมากในป่าดิบชื้นค่ะ จุดเด่นของเขาก็คือลักษณะของใบนะคะ เป็นใบเดี่ยวขนาดใหญ่รูปหัวใจค่ะ ขอบใบก็จะหยักลึกเกือบถึงกลางใบเลยนะคะ ใบก็จะมีทั้งสีเขียวแล้วก็มีทั้งใบด่าง การขยายพันธุ์ก็มีสองวิธีค่ะ หนึ่งคือเพาะด้วยเมล็ดนะคะ สองคือปักชำ คลิปนี้คุณยายจะมาทำการขยายพันธุ์โดยการเพาะจากเมล็ดนะคะ นี่ค่ะ เมล็ดที่คุณยายสั่งมาค่ะ เป็นเมล็ดซึ่งผู้ขายบอกว่าเก็บมาใหม่ๆเลยนะคะ ขณะที่ส่งมาเนี่ยน้องเขาก็เริ่มงอกแล้วค่ะ ไม่ต้องแช่น้ำแล้วค่ะ สามารถลงปลูกได้เลยนะคะ เราก็นำกระถางค่ะ มาลองนะคะ ลองด้วยกาบมะพร้าวสับค่ะ ลองด้วยกาบมะพร้าวสับ ลองก้นกระถางนะคะ พอลองด้วยกาบมะพร้าวสับเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็มาดูวัสดุชำนะคะ วัสดุชำคุณยายก็ใช้สองส่วนค่ะ สองส่วนด้วยกัน อันนี้เป็นพีชมอสค่ะ และนี่ก็เป็นดินถุงนะคะ อย่างละอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งค่ะ เท่าๆกันเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ขยำค่ะ ขยำให้สองส่วนนี้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ น้องเขาก็จะได้วัสดุปลูกซึ่งสามารถที่จะแทงรากลงไปได้อย่างง่ายเลยค่ะ เพราะว่าวัสดุปลูกนี้ก็ร่วนซุยนะคะ เราก็ใส่วัสดุปลูกเลยค่ะ ลงไปในกระถางนะคะ ใส่ลงไปไม่ต้องกดแน่นนะคะ ใส่ลงไปเบาๆหลวมๆนะคะ เสร็จแล้วก็รดน้ำค่ะ รดน้ำพอพอชื้นนะคะ รดน้ำพอชื้น เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็เอาน้องเขาลงได้แล้วค่ะ นะคะ เวลาที่เอาน้องเขาลงนะคะ เราก็จะเอาทางรากนะคะ เพราะเขางอกรากแล้วใช่ไหมคะ ก็เอาทางรากขึ้นนะคะ เดี๋ยวคุณยายขอจับนิดนึงให้ถนัดหน่อย เพราะว่าน้องเขาเล็กมากเลยค่ะ เวลาวางนะคะ ก็เนี่ยค่ะ น้องเขางอกรากแล้ว เอารากวางขึ้นเลยค่ะ อ่า หนึ่งต้นแล้วนะคะ คุณยายจะใส่กระถางหนึ่งสักสี่ต้นนะคะ แล้วเดี๋ยวพอน้องเขาโตแล้วเราค่อยมามาแยกน้องเขาอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราก็ใส่น้องเขาไปด้วยกันก่อนนะคะ นิดนึงค่ะ วางลงไปนะคะ ให้ทางทางทางราก โทษทีค่ะ ให้ทางที่เขางอกเนี่ยค่ะ นะคะ หงายขึ้นข้างบนนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องกดลึกมากนะคะ อ่า สี่ต้นค่ะ เสร็จแล้วไม่ต้องรดน้ำแล้วนะคะ เพราะว่าวัสดุชื้นแล้วนะคะ แค่นี้เองค่ะ เราก็นำน้องเขาไปตั้งไว้ในที่ที่ร่มนะคะ แล้วก็ดูวัสดุปลูกค่ะ ไม่ต้องรดน้ำทุกวัน พอวัสดุปลูกเริ่มที่จะแห้ง ก็ใช้นี่ค่ะ ใช้ฟอกกี้ฉีดนะคะ อย่าเอาน้ำรด เพราะว่าเดี๋ยวน้องเขาจะกระเด็นกระดอนออกมาได้นะคะ อ่า หนึ่งกระถางผ่านไป เดี๋ยวคุณยายทำให้ดูอีกกระถางหนึ่งแล้วกันนะคะ ทั้งหมดคุณยายสั่งมามี สิบสอง เม็ดด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราใส่กระถางละ สี่นะคะ สองกระถางนี้ก็จะได้แปดละนะคะ ใส่กาบมะพร้าวไปก่อนนะคะ ลองก้นกระถางก่อนเลย เสร็จแล้วเราก็ใส่วัสดุลงไปค่ะ วัสดุลงไป อย่างที่คุณยายบอกไม่ต้องกดแรงนะคะ ใส่ลงไปพอหลวมๆค่ะ แล้วก็รดน้ำค่ะ ให้พอชื้นนะคะ ให้พอชื้น เสร็จแล้วเราก็นำน้องเขาลงไปค่ะ วางค่ะ เอาส่วนส่วนรากที่งอกแล้วนะคะ ให้อยู่ด้านบนนะคะ ไม่ต้องกดน้องเขาแรงลงไปลึกนะคะ แค่พอว่าให้ตรงที่ที่งอกเนี้ยโผล่ขึ้นมานะคะ ยายก็จะใส่กระถางละ สี่ต้นเหมือนเดิมนะคะ อันนี้หนึ่งแล้วค่ะ กดลงไปนิดหน่อยเองค่ะ หนึ่งแล้วค่ะ อ่า สองค่ะ อันนี้งอกนี่ค่ะ นิดเดียวนะคะ มองเห็นอยู่นิดนึง อ่า อีก อีกเม็ดหนึ่งนะคะ อีกต้นหนึ่งนะคะ พองอกเป็นต้นละ เราก็เรียกเป็นต้นแล้วกันนะคะ ก็สี่ต้นด้วยกันค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวอีกสี่ต้นเดี๋ยวคุณยายทำอีกกระถางหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ไปวางไว้ที่ร่มนะคะ เดี๋ยวพอวัสดุปลูกเริ่มที่จะแห้งเราก็เอาฟอกกี้ฉีดนะคะ ไม่ต้องฉีดทุกวันเดี๋ยวน้องเขาจะเน่า ก็รอประมาณ สาม สัปดาห์ถึง หนึ่ง เดือนค่ะ เขาก็จะเริ่มแตกใบแรกขึ้นมาแล้วนะคะ คุณยายก็จะพามาอัปเดตค่ะ ว่าการเจริญเติบโตของน้องเขาเป็นอย่างไรบ้าง แล้วเราก็มาลุ้นด่างกัน เมล็ดเนี่ยค่ะมาจากเมล็ดแม่ซึ่งเป็นพันธุ์ด่าง แต่การที่เราปลูกจากเมล็ดเนี่ยอาจจะกลายได้นะคะ อาจจะไม่เหมือนแม่ก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ว่า สิบสอง เม็ดเนี่ยคุณยายจะลงไว้ สาม กระถางด้วยกันเนี่ยงอกขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะได้ด่างสักกี่ต้นนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คุณยายด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ